ตัวได้หลายแล้วเนาะเครื่องกระซ้ำละสองกระซ้ำ
เอาคักอะไร แล้วเท่านั้น
สบายดีมื้อนี้เอาแม่อะไร
เอาแม่บ่เอ้ยนั่นว่าไปหาควายเมื่อวานนี่นะ
เอาแม่แล้ว นั่นแล้วเอาแม่แล้ว
<laughs> สิเริ่มแม่เจ้านะ
นี่
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดีสงสาวๆนะทุกคนมื้อนี้กะคอยกับบิได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินซิเลยนะ มื้อนี้นั่นอันสิไปตู้เทินมาทองไหมทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี่นะเนาะเพิ่นมาบอกเฮ้อไปอันกินเลี้ยงเฮิรนเพิ่นนะตักสิกินไปเลยทุกคนยังมีโหได้ไปติดตามรับชมเบิ่งน้ำเดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวก่อนไปกันเนาะคอยกะต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังแรงใจมาเฮ้อคอยเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ จิไปกับสาวนิมทุกคนสาวนิมน่ามาท่าว่าตะหึงเนี่ย
สบายดี เอฟ ซี สะพอน
ไปพร้อมตูดมื้อนี้ <laughs> ตูดจนเซอขาด <laughs> จะว่าอันข่าวตูดมดแล้วก็วิจักเนาะไปแม่นไปตำหลังหมู่บ่ห้ามนะ
ตูดแต่ว่า
อืมคนหน้าประซิวเพิ่นก็น่าจะไปแล้วทุกคนทุกคนเพิ่นก็ ตอนนี้กะเว้าไปเฮิรนมาท่องไม้ทุกคนแต่ว่ากายเฮิรนมาท่องไม้อีได้มาทั้งพี่เพราะว่า เขาเจ้าว่าอันทีมงานมาโคอยู่เหนือบ้าน โอ้บักหลายๆคนมีแต่ยูทูบเบอร์ทั้งหมดเลย
บายชื่อมีแห้ง
หัวหน้าประซี่ก็กายมากก็นี่บีเห็นรถยูทูบพีลงมาแต่เช้านี่บ่
วันเสาร์นี่
โอ้ว่าพื้นเหลืองอาหารนี่มาก่อนหมู่โลด
หากมากินนี่
แม่นบ่
เอิญเสเดียวอยู่มากะ
คือคือว่าแม่พงว่าไปตั้งแต่เฮิงแล้วไปแต่เช้านี่
มาก็มาอิตาดอนมาดาวเสาร์นี่เผาอยู่
เฮ็ดไปเลยอันนี้นะเผาปีกมาเจ้านะ
ปิ้งนุ่มมัน
โอ้
ปิ้งเฮ้ยตาดอนตาดอนมันเยอะ
แม่นบ่
ว่าเขามากินนมสดได้เขาได้
ห่าน
ขันนมให้คอยนะบ่ต้องปิ้ง
มักนมสดโลด <laughs> โหหน้าดอนหน้านี้ไม่ธรรมดา
กินก็พ่อว่อนท่าน
อืม
เพราะว่าเรียกกินนม
หลายคนทุกคนมานะ คอยมาซื้อฮอดขั้นตอนนี้แล้วได้ นี่เขาเจ้าอัน
ขนาดเขายังมีกล้ากินแล้วมั้นะ
คู่ฮอดพีแล้วได้ทุกคน โอ้เอามาเอาไว้รถนี้แล้วเขาสิเอาไปเฮิรนมาท่องแม่นบ่เจ้านิม
น่าจะแมน
เออ
นี่ไปเลย ว้าเดี๋ยวกินตอนนั้นเต็ม
โอ้บ่ต้นเฮ็ดล่ะ เอา <laughs> สบายดีบ่ฮ้อยมาแต่เฮิงบ่
สบายดีสบายดีโอ้ว่าเรื่องตูดนี่เขาโทรกิ้งเลยวิวเลยได้คอยได้
บ่ม่อนเด้จ้ะเอออันนั้นก็มาแต่เฮิงบ่
กินได้ไผ
ห้อยก็บ่ห้อยมาพร้อมเดียว
เอ
มาแต่ใกล้หันมาชุมนี้
อ <laughs>
ว้าเด้อ
แต่มงปู
ใกล้หันโกกคุณ
ค่อยนะ ประเภทของพี่นะมัก
มาก่อนหมู่รถ <laughs>
มาก่อนโอ้
ฝ่ายตูดเด้
ไปตูดเด้
ซิเลอร์ ซิเลอร์จ้าสะพ้องจ้า
เดี๋ยวพ่องไปหายแล้ว
ไปกดมัน
ยังเหลือ
กดมัน
ยังเหลือผู้หนึงเนาะ
เออ
บ่ได้ค่อยกินค่อยกินก็
สายตูน
เออ
ยัดยัดเจอน้ำนี้แล้วไปขายเฉพาะน้ำให้
เออเออว่าเราไปขายรถนะ
ได้ยินบ่
<laughs> แม่เธอตรงเจอตรงชงนะ
ฮะ
ยังผู้หนึงสายตูนนะ
เพิ่มหอย
เออ
คำชูน
คำชูน
เออ
คำชูนไปพุ่นแล้ว
ไปพูดละ อะไร
เนอพุ่น มาแม่เฉพาะนะนี่
เอาเลยเชิญแซ่บซุปหรือเปล่า
ค่อยปิ้งซุกแล้ว มา
ซุปก็บะแดงอยู่ <laughs> ซุปเครื่องนึงดิบเครื่องนึงบ่
เขาว่าชุกเลยว่าแดงอยู่
น้ำตก น้ำตกน้ำตก กิน ซอยจุนะ
ชนิมเด
บุแล้วอันนี้ไปช่วยกินม้ามมันเขาเอา
กินบ่ <laughs> ลุยคือข่าวตอนนี้มาชนิมนะ
บอกกล้าปานใด
อืม
อันนี้ว่า
มีเผยมีเอาคนนี้
บาสบอกคำสอนสบายดีมากแล้วก็เป็นพ่อโคแล้วบอกคำสอน
บ่ได้เพราะน่ะมาตูดมันไม่ได้เป็นพ่อโคดอก
เพื่อจะเห็นช่ออยู่จัง <laughs> ว้าวมันมีหลักฐานอยู่เด้อบ่สอนเด้อ
ยักมันเยอะตัวเลย
บ่ละ กินดียำครับ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อบอลมอน
สบายดีบ่คำชนด้วย
ค่อยกะมาตูดคือเก้า
สายตูดบ่
ทุ่งลายทรงขาดเด้อ
มื้อนี้ส่งผมคักขนาดบ่คำชนเนาะ
รอขนาดบ่
รอขนาดโลดมื้อนี้
ส่งมาเตรียมมาคักเลยพี่คาดเนาะ
พี่งอเด้มันนักอ้อยหน้าเฮาไปจงผมเหแล้ว
แต่ก่อนค่อยไปเห็นบ่คำชนรอ
บ่ได้ อันนี้นะฮะกะลูกแต่นอนเลยนี่
อืม เออหักลูกตะนอน
ไม่น่าหักมาก
คันนอนตื่นนอนแต่หึงรอก็นี้
เออ สบายดีเซาซี
สบายดี
มาแต่เช้านี่บ่
มากแต่ถ้าได้แจ้ง มาก่อนหมู่
เซาซีนะผู้สายตูด
เพราะว่า
ว่ากันว่าของฟรีนี่มาแต่เช้าโลด
สายตู้ คันว่าของพี่ตาตีไม่ได้สสีหนูโอ้มาแต่เช้าเลยได้
เพิ่นเป็นอยู่ไกลก็มาฮอดก้อนก็อีทุกคน
โย บ่ทองไม่โทรเอาแล้วก็ฮู้จักแล้วก็นึ่งเข้ามาเลยแล้วสสีมาไม่เข้าโคเลยวี
ลุยโลด เออ นี่ สะซอนได้สบายดี มาแต่เฮิงบ้านนี่กัน
มาพร้อมสาวสี่ยัง
โอ้เฮินอยู่คืออันนี้นะ
ไปทางนี้กันเจอเด้อ
อืมสบายดีอันนี้นะสบายดีนั่งล่ำบ่
สบาย
สายยานั่งล่ำบ่
นางลาม จะกอดมึงดูบ่ได้แล้วเนาะยังไม่เมา
ล่ำมึงนุ้ย <laughs> มาเอาบ่ว่าจังได้นะ
เมาก็แล้ว เมาก็แล้วอย่างใด
เออ
เย็นให้เล่าอีเป็นเลิกพอได้ฟังเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยยินแล้วหลายพุ่นแล้วจะกอดมึงดู
ได้ฟังแต่ในกล้องยังฟังตัวจริงได้บัดนี้ได้
บ่ได้แล้ว
มีได้เป็น
บ่
เอา
ไม่ได้กินน้ำอ้อยหน้านิ่ม
จำสำนี้ละเอออ้อยแล้วว่าแม่จะน้อย
น้ำมือหน้า ได้แล้วอ้อยแล้ว น้ำมือหน้ามาก็อ้อย
นางล่ำนี่ต้องมีน้ำอ้อยหน้ามานำแล้วยังล่ำได้เป็นเมา
แล้ว
ท่านได้สายแข็งอยู่ยังท่านได้สายอ่อน
เออ แม่น ไปกินน้ำขาวไปกินน้ำขาว
อืม ทุกคนมาอีวันนี้จะรถสีนเฮแล้วสนิม รถไถสีนเฮแล้วไปเซอร์
บอกแล้วค่อยกินข้าว หันหลังจะเฮพร้อม
แล้วซาดบาทนี้ ทางต่อไปนี่ไปแล้วไปจุ่มๆอยู่นี่
นมบ่ได้ลำกินน้ำ
นมกินบ่
บ่ เพื่ออายมาทางนี้นะเฮและรถไถชีนกะ เอาเมื่อแล้วบ่
ผู้ใดนมน้อยนะกินแล้วนมมาเด้อ
หัวหน้าดอนแล้วว่ามีมักนมแล้วว่าพ่อบ้านมัก มอง
บอสนมกินซื่อๆบ่แม่นนมอันนี้นะซีดมัน
กินซื่อ
เพื่อเพื่อนม
กินน้อยน้อยนะมากินนะ
อ่ะวันนี้กาสิได้ไปเฮิรนมาท่องเนาะนิ่มเนาะไปตามซีนในซีนมีอยู่แล้วตอนนี้
ไปตามหาซีน
เหาะไปเหาะมายังจะตูดนี่กัน ขาดตกกัน ไป ยังมีหูอยู่ทุกคนเลยยังมีท่านได้ถามเจ้าภาพเพิ่นว่าอันเพิ่นกินเนื่องในโอกาสพี่เลยแล้วก็อันมีผู้เยอะเจอดีเล้งมาพี่เลยก็ยังมีหูเนาะยังไม่ทันได้ถามมาท่อง
ถามเจ้าโตก่อนมานะก็ยังไม่เห็นเจ้าโตแต่มัน
อืมเจ้าโตก็ยังมีเห็นอยู่ ป้าบันนี้ไปเฮิรนมาท่องเนาะ
เอ๊ะแม่หากินยังเขา
อ่ะตอนนี้กามาฮอดเฮิรนมาท่องแล้วทุกคน นี่คือเฮิรนมาท่องเนาะแต่เจ้าภาพเพิ่นจักอยู่สิเลยโอ้เห็นแล้วยังแวบๆอยู่ทางพี่ นี่คนก็เริ่มมาหลายแล้วได้ โอ้สบายดีบ่ท่อง
สบายดีสบายดีมื้อนี้เอาแม่อะไร
เอาแม่บ่เอ้ยนั่นว่าไปหาควายเมื่อวานนี่นะ
เอาแม่แล้ว นั่นแล้วเอาแม่แล้ว
<laughs> สิเริ่มแม่เจ้านะ
นี่
เอออันนี้บ่เออ
เอาแล้วได้ มัดแขนเด้อ
มาแคนเด้อ
มัดแขนเด้อเสื้อเสื้อละลายน้ำ
เสื้อลายๆบ่
เสื้อพันเลนเด้อ
เออพันเลน
เสื้อพันเลนได้
บอยเอฟซีฟ้ามาเสื้อพันเลนแล้ว
ฟ้ามาเด้อเสื้อพันเลนเนาะ
พอทองกับเสนิมสิมัดแขนเนี่ย
วัดมัดแขนมาเนี่ยฟ้ามาละลายเด้อ
ฟ้ามาหลาย
อ้าว
คืออะไรเนาะ
คือบอก
ๆคือ <laughs> คือบอก คือล่ะ
คือแล้วคือแล้ว พันเลนเด้อพันเลนเด้อ
เดี๋ยววันนี้มาถามมาท่องไม่กินนี่นะเป็นเว้าอันเว้าเยาะแต่ซื้อดอกทุกคนเว้าโนโฮโมแต่ซื้อเดี๋ยววันนี้เนี่ยสิถามว่าอัน วันนี้น่ะล้มโง่นึ่งโตนี่น่ะอัน เดี๋ยวเริ่มมาท่องบ่เล้งนะ
คอยเลงอายเพิ่นส่งเงินมาเฮอพาเดียวกิน
เออ อายเป็นอยู่อันไทยหรืออยู่สหรัฐ
โด อยู่อเมริกา
เออ
คอยเป็นเพิ่นเฮอเป็นเจ้าภาพ เดี๋ยวสิมีกินต่ออีกสนิมอีกตัวหนึง
เออ เอออ่ะก็ขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่อันฝากเงินมา
โด
เด้งอันยูทูบเบอร์นะทุกคนเออเพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วก็รวยอี
โด สาธุ เธอมีผู้แม่แม่ผู้หูสูผู้งาม
เออ <laughs> ทางบ่ทองพร้อม
ได้แล้วก็เธอได้อีกไม่น้อยห้อยไม่ไป
แม่น
มาได้ได้แล้วก็ได้อีเด้อ
แม่น้อยห้อยแม่ปลายเธอได้หลายแม่
มาดอได้หลายแม่ซื้อ
เพื่อเพื่อแม่นึงหาย
เออ บ่ทองก็จะเป็นแนวนั้นบ่บ่ทองกัน
บอบอผู้เดียวยังหาไม่ได้แล้ว
บ่ทองก็ยังสิมีข่าวดีกับพี่จักต่อไป
เอ๊ะมีอยู่นี่นี่ยังคู่แข่งอยู่นี่นะ
อย่าลืมมาผูกแขนเด้อ
ผู้แข่งกับสนิมนี่บ่
ทิศหน้านี่
นี่คนกะประมาณนี้ทุกคนน่าจะมายังมีได้หมดนะ โอ้สาวซีนี่ดุมันอันนี้เนาะคุ้มอยู่ได้โอ้สาว เหินปู่บ่เออ
โอ้ปูเชิญชอบแก๊สเด้อ
โอ้ยนี่บ่หัวหน้าไปซี่พายมานะ
มาแล้ว
อิ่มอยู่บ่จำนี้นะ ฮะ
อิ่มเลย
เพิ่นเอาติ๊บน้อยก็ได้
แล้วผู้เดียวได้
พี่คือบ่วาดพี่อืม
คนคนคนแพงแม่คนโกแม่
โอ้เสื้อเฮากูอีเสื้อเฮากูอี
บวัดกับแม่
อันนี้นะ
ว่าเสื้อเฮากูอี
ฮะ บ่ได้
ผู้สาวมันก็ต้องซื้อแล้วนี่นะ
ยักตามผู้นุ่งเชิมนี่ก็ไม่รู้
กัน <laughs> วันแล้วไปกระต้องคือเดียวเด้
บ่ถูก คนรอผู้เดียวได้
ไปป้าไปเลยแวะกระต้องคือเดียวก็เลยเสื้อเฮากูคือเดียว อ่าสบายดีบ่เพชร
เขาจะได้ทุกอย่าง สบายดีสบายดี
เฮ็ดพี่เลอะอันนี้นะบ่เพชร
เออกระแดงได้
มาแล้วก็อยู่เคอแก๊สโลด
บ่เยอะได้ทุกอย่างนี่ไปห้องซีน
ถั่วทั้งละ
เออ
แม่นบ่
แม่นะ
แม่นว่าอยู่ห่อซีนนะ
<laughs> เพราะอะไรอย่าห่อสีโลด
เจอแบตแต่ว่าจะก้อนว่า
บ่
นั่งเนาะแบตจะก้อนเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แกะเบจะได้ทุกอย่างให้ไปเชื่อซีนเมื่อกินจะเพิ่น
เยอะแม่น้องจันดีบ่
เด้
กอบโซนหน่อยนะ
บ่ได้ของบ่ท้อง
เอามาท่องก็ เอามาจับถือกอบโซน
อืม นี่อายเพิ่นก็มาสบายดีอาย
สบายดีสบายดีสบายดีรอบสามแล้วได้นี่
<laughs> โอ้ยรอบสามแล้วบ่
รอบสามแล้ว
ฮอดปีหน้าไว้เด้อ
เพราะที่กลับมาสาเหตุเราเสี่ยวมันส่งเงินมาซื้องัวเลยก็เลยตั้งใจขี่รถมากินงัวให้มัน
เออ
มันก็จะดีใจดอกมันเห็นคลิปนี่ จะมากินให้มันแล้ว
<laughs>
รถนะในรถนะ
เออ
จะได้ทุกอย่างอะไรได้
น้องยางอันนี้ได้ <laughs> ซีนก็ตอนนี้ค่ะเขามาฮอดเฮิดแล้วก็เขาเจ้าจะมาโคอยู่ในมงนี่
ทางเฮามงอัน อันนั้นเด้มง
สบายดีปะเกต
ทางลงหลังคาเด้
โอ้มาวาดมาแล้วก็เป็นพ่อโคแล้วเนาะ
โอ้ยคน
มาเป็นพระโคอยู่แล้ว
ไปได้ละ
เป็นผ่ามั้ง
เขาเจ้าจะเฮ็ดในเลิกกินอันนี้นะ
ก็เขาว่าเฮ็ดมาพีว่าตัวนี้
บ่วาด เออมาเพป่ะเออมาเพแล้วก็เฮ็ดลาบ อืมเพื่อเป็นผู้อันเฮ็ดมาเพบ่วาดบ่
บ่ได้
อืมซอยแต่ซื้อบ่
จะเฮ็ด จะซอยเฮ็ดละ
อืม อืม
ปีนี้ ตั้งแกงแกงคือบ้ากับปลาหลัง
บ่จับอยู่หาเก่งใจ
<laughs>
ไอ้บ้าสุดทิมเลย
สบายดีบ่ต้น
สบายดี
<laughs>
อยู่นั่น
พอคู่
อืมยินมาเพอันนี้เขาเอา
เอออันนี้นะมาเพบ่ซีนี่นะ
เออสินค้ามัน
เออสีนคักเนาะ
เอาอยู่บ่มี
ใหม่ๆสดๆเลยทุกคน
นี่ชิ้นปัดหมูนะ
อืม
นั่นผาปัดหมูนะ
นี่น้อยพวกละ
เจ้าสาไปอยู่เนาะเจ้าสาอยู่ซื้อเพิ่นแลเป็นผู้ปรุงลาบมาเพนี่
เพิ่นไม่ได้กินนะเพิ่นมื้อพ่อแล้วนะที่กินเครื่องป่าแล้ว
พอละ <laughs> ก็เลยไปป่าบ่
เออ
มันปาดเอาหน่อย นี่นะ
ซีนน่ะนี่ได้ สู่ข้าวคักอะไร
แล้วเท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองนะพี่
เห็นว่า
ปลาแล้วเหมือน
กินน้ำปั้นบ่ลงเล่นมา
เอาไปเช็ดแน่มีด
ไปแม่ลงเล่น
มาตูดทางแม่ทางลูกวันนี้ได้ดีสบายดี
สบายดี ลูกสบายดี
เฮาเฮามาทางผีก่อนทุกคนมาทางตารางเฮิน เห็นจุ่มๆอยู่
แล้วมื้อหน้าพี่เอาละ
เย็นนะจะนิ่มเย็นนะ
จักที่เริ่มหมด
มันจะเข้าแม่ไปแม่เข้าแม่
มือห้างนั้นไม่เอาเข้ามา
แม่สาวป้าตกไปเลยในนั้นลาบเลิศ
เลือดแดง
กินได้เนาะ แซ่บไหมไง
ยกโป้รถ
เป็นปลาบิดปลาเบล เจ็บแต่
อ่านักไว้หน้ามาพร้อม พอดีมากแล้วก็พอดี นั่งล่ำก็ได้ที
เนาะ
เอออย่างนี้จะปองจังเลย โอ้คนใช่ เพื่อนเนี่ยจะปองจังเลย
บีได้ไหมบีได้ไหม
จะปองจังเลยเพื่อนใส่ล่าง
ป้าตกเต็มวง อืม
เชฟ
สุดยอด
เย็นจ้อยบ่เย็นจ้อย กินเถอะกินเถอะ นั้นจะไปไม่ได้ อยู่นอกเมือง
ทีมงานก็เริ่มมาหลายแล้วทุกคน นี่มีแม้แต่ยูทูบเบอร์ได้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็มาคือเดียว หนังอยู่นี่ ว่าของอยู่ของกินยังมีแล้วนะ เดี๋ยวอันไปเบิ่งทางพุ้นอีกก่อนทุกคน โอ้พอโคกะ หลายแล้วได้แบบนี้ได้ ปลาตัวได้หลายแล้วเนาะก็กระซ้ำละสองกระซ้ำ
หมอช้างนี่บังมันยังเลย ครับ แก้มนี่ หมดแล้วตับนะ นี่ไปจะกินได้ นะนี่ได้ไหม เข้าเยอะได้ อ้าว
เฮ้อแล้วน่ะ
จะกินตับ โอ้ย
อันนั้นอยู่
มาคลังอยู่ ไป เอาเลย ไปเถอะครับกว่านี่นะ ไปเถอะครับ ไปทางไปพอดี
แก้มได้บ้านแก้มได้ แก้มได้ มีแก้ว
มีได้แล้วดิจับกันเอาคุณจะตะโกยนะ หมอปาดง่ายๆนะ หมอน้ำจิ้มซีดโละใช่แล้วกัน
นอนเพียนอนเพีย
อันนี้ว่าไอ้ลามมาเพนะ อันนั้นน่ะไอ้ลามเนาะ
อันนั้นได้ดาด
อันนี้ดา
สบายดี
เย็นหอมนะเย็นเว้นนี่
นี่ว่า มันมีมีมีท่าไฟเนาะ
นี่บ่
อันนี้บ่ซีนนั่นน่ะ ง่ายพอ
ก็เป็นอย่างนี้เนาะ
พอดีแล้ว มีแต่วัยรุ่นทั้งหมดนี่ ใครก็ใครก็แค้นกันต้นบ้านและบ่บ้านบ่กู
เดี๋ยวเขาลงหมดเลย
ไปเลยเด้ทางนี้นะหมดจากกันนั้นล่ะโหเพิ่มมากินน้ำดำมองเขาหน้าไปซิว ฮะ
ท้อง
น้องน้องอยู่ได้เด้
มองไปเริ่มมากินน้ำดำแล้วมันนี่
บ่คออ่อนคอ
เอ้ แก๊งน้องเจอเฮาคูนี่
ตัวนี้นะก็กินน้ำดำนี่นั่นแม่มีมายันแม่ฮะ โดยโดยเฉพาะโดยเฉพาะหัวหน้าดอนหัวหน้าไปซิวได้ไหน ก็เรากินน้ำดำนะยันเมาเมื่อเลยยันไม่หาย
บ่จนเมาเลยจะไปแล้วอื่นเลย
เออเมาแล้วยังจะไปกระตองนะบ่
ไปทั้งเลยแล้วเมา
พวกนี้กินแล้วเลยเลยได้ เลย
ป้าเชียงเลยตั้งชื่อป้าเชียงเลย
หลังจากไปเบิ่งคอโคแล้วก็มาทางพีก่อนตอนนี้มันก็นั่งโต๊ะแล้วได้ <laughs> ตั้งวงแล้ว นี่ สาวทางบ้านเวียงใหญ่ก็มาได้อันนี้นะสาวสาวเพิ่นเรียกว่าสาวบุญมาบ่ เออบุญมา
สาวผู้ไทย
เออช่องช่อง ยูทูบ ก็เนาะ มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียว หมู่ยังไม่ทันมาแต่บุญ
ก็แล้วไม้มันเป็นไม้ไม้ไม้มันไม้มันผ่าไปมันกล้องเดียวไม่รู้ เดี๋ยวได้ อันเล็กตรงนี้กล้องเลย
บัดนี้มาทางแม่โคพี่ก่อน ป้าตุซีดหลายเนาะ กระซ้ำใหญ่ๆนี่ก็ได้เขิงกระซ้ำอันนี้น่ะยีเอ็นเลยไอ้ดาดบ่ เออ อืม
แน่นแน่น สบายดีสบายดีขอบใจหลายๆเด้อ
ปลาเด้อยู่หม้อนี่เอ็ดเพิ่นนี่ อันนี้น่าจะเป็นเอ็ดอบทุกคนกระดูกมัน
รับประกันรับ
รับประกันบ่
มาทางพี่ก่อนป้าตัวมีสองปีงมาทางนี้กัน อืมละมาเพแล้วล่างมาเสือ ป้าตัวสีมือแม่สาวนุ้ยบองแม่สาวนุ้ยคนงาม <laughs> ป้าตัวเป็นแต่แซ่บเนาะ อืมมึงแน่เพมันกะ ทุกคน เพมันก็ยังเหลือลายอยู่ได้นี่นะเกินก็ซ้ำ เป็นซีเอสอบแน่แล้วก็เอละมาเพแน่สองเมนูเออจะสอนสายซิม
ค่อยกับสายซิม
<laughs> ป้าตัว
อันนี้ก็จิ้มเลยจิ้มเจออิ่มเอาบ่เข้าบ่
เป็นอะไรจะสอน แซ่บละ
ยังอยู่บ่หยอยังจาน
เอาบ่ติบข้าวนะ
<laughs> จักจะสอนยังมีคำตอบอยู่
น้ำลงไปเลย
โอ้ขี้งอขี้งอเก๋อเปื่อยเด้
แม่มันละเปื่อยนะ
ให้กินเข้มโลด
ไม่คนเดียวเชื่อละ
ให้เข้มเข้มโลดมากินมีมดแน่
ในนั้นได้หัวหน้าภาษีอยู่ใด
ขันเข้มแล้วเขากินน้อยด้วยโอ้ยเข้มยาก
ล่ำมีอาม่าเอาถ้วยมาตัก
สูตรหัวหน้าภาษีเป็นตะเอา
ไม่ท่าอันนั้นบ่ใช่
ยังท่าอันนั้นมันก็นั้นแล้วนี่น้องก็เป็นเกิ้งแล้วเนาะ
อ่ะมาแบบนี้ซื้อหม้อโอเพแล้วทุกคนอันนี้ปิ้งพี่เลอะอันนี้ ปิ้งพี่เลอะอันนี้นะห้าวนมโอ้ยังมีมดอยู่ลายอีหลีนมนี่เนาะตั้งแต่อยู่เตาพุ่น มาฮอดพี่ยังยังอยู่ทุกคน อันนี้ต้มเครื่องใน ปาดเต็มหม้อ
ยังกินข้าว ยังไม่กินข้าวเช้าใช่ไหมลุกจะเพิ่ม
ปาดมีปิ้งสีดี
โยมันไข่มันนั่น ไข่มันมีแห้ง
สีมือแล้วนะเรียบร้อยแล้ว
อืมตักแล้วบ่วันนี้
เอาล่ะ
อืม มียอด
ข้าวปังหอม เบิกหน่อไปแล้วเรากินแบบนี้มีมันกินอันนั้นเนาะ
อันนี้ ให้ปองกินพร้อมเจ็บ
มาเพ
ระเบิด
เออโอบนี่ก็ทันเจอเครื่องปรุงนี่ค่ะก็ยังกลางเจอทุกคน เสือจะคือ เกิดตุโน่เนี่ยจะเจอแล้วแล้วเนาะ
ไปไปตัวเลย
ไปเจทุกคนเอาไป ย่อเก่าก็ย่อผู้รักผู้ใหญ่ก็
ตอนนี้มันคนงามเนาะ
อืม พ่อบ่ละมาเพนะ
โอ้
เอาเอาเพิ่มอีกก็ได้มันหลายคน
บอก
เอาหมดนี่ก็ได้ อืม ทีมงานกะ หลายคนเลยได้ทุกคนมึงแน่ นี่ผู้สาวมาทางบ้านบึงสาวฟิล์มคนงาม <laughs> มาเติงบ่ หากนมา เออนี่ นี่บ่คูกัน <laughs> เออ เป็นมาแต่บ้านบึงทุกคนเป็นหากนมาฮอด มาอีรอบนี้เสือป้าตัวบ่เพชรลงมือล่ะ เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว นั้นๆมาสูตรบ่เพชรนะ <laughs> โอ้ยเป็นโน่
โอ้ยเอา
ป้าตัว นี่ปิงบักใหญ่เลยบ่เพชรเฮ็ดแล้วแน่นี่ว่าทางเฮาบาทนี่ปิงใหญ่พวกอันนี้บ่บ่เพชรเมื่อตอนแม่น้องจันดีนะ <laughs> ยัน เออยันว่าอันนี้ได้
กินน้อยไปได้กินเนาะ
อืมมาทางโต๊ะหัวหน้าดอนหัวหน้าปลาซิวก่อน
เพื่อได้ไปได้ก็เลยพ่อมา ว่ารถไม่ล้างยำ
ปลาตัวบ่หมดเอิ้นเข้ามากินบ่หมดล่ะ
คอยคอยมีเอิ้นเจ้ามากินได้ก็เอิ้นเอิ้นเจ้าไปเอามาเพิ่มในนี้
ในนั้นบ่
นอกไปดู
ปลาโตโตะนี่มาตูดอะไรได้บางแน่ทุกคนแต่ละถ้วยน่ะเริ่มมาแล้ว
มึงแน่บ่โดนนะขัดท้องเลยนั่ง
คัดท้องแล้วบ่หัวหน้าดอน
เชื่อโจ้แต่นะ
ทีมงานนี่ผู้สามสามเซลสามสหายนี่ซีเซอร์คือเดวมันได้ มีทุกคน
จาวมาด้วยดูดู
เออ
แต่ละคนเห็นคอยใส่รอเลย
เออเห็น
เหลือจะเห็นก้อย
เห็นคอยใส่แบบนี้นี่เลย ซื้อมาใส่น้ำโลด
เออเงิน
เอารอท่าได้เบนมาฮอดท่าจังน้อยไปเอาอยู่
เนี่ยเริ่มมาท้องเบลหมดละ
สิบห้าสิบห้า
หมดหมดจะหมดจะอันนั้นละหมดจะแก๊สละ
เอามาสามแก๊ส
เออ
ตู้เต็มที่สิบห้าล่าง
สิบห้าล่างผู้
สิบห้าบ่วันนี้นะ
โอ้พ่อปัดหัวหน้าไปซี่หัวหน้าแดงแล้ววันนี้แล้วซาดบาทนี้
ได้ยังบัดนี้อาเบมากกะเสิงเมอเม่
เสิงมาเฮ้อแม่เออถือหมดแล้วเป็นแล้วเล
เสิงเอาจะไปตรงไม้หาย
จากอันเลาะเบิ่งทีมงานอยู่โต๊ะแล้วก็มาพี่ก่อนทุกคน อันนี้นะเครื่องในมันเนาะ สุกละ เออจะสอนแปลงแจ้วเพบ่จะสอน
สอนมาในแจ้นะ
บนขึ้นมา
เสื้อลายด้วยแจ้วเพนะ ที่เป็นตัวเงานี่นะ แล้วมันบุคูได้ไหนเอาเสื้อลายรถนี่สอน วันเย็นเชิญมันมีคู นะครับ วันเย็นจะก่อน
สุกแล้วบ่เพนะ
แล้วโอ้แล้ว
ก็ล่นไฟแล้วนะ
มันโบงนะ
แจ้วเพทุกคน
โดนแล้วเนาะในเพมนี่
แล้วเราก็ยังมาเชื่อนั่น
เสื้อโลดนะ คูเดียวได้ คูภาษา
ปาดแล้วเราได้แบบนี้ได้นี่แจ่วเพ พี่เลออันนี้นะจนนิ่มดาดนะบ่ หลายได้ชิ้นหมูทุกคนมันในขณะที่ลำมาเพแล้วก็ยังไม่ได้หมดอยู่มันนี่มาโคมาเฮ็ดดาดอีก ตอนนี้ก็มากินก่อนทุกคน นี่ลาบมาเพแล้วก็มีอัน เครื่องในมันต้มเครื่องในมันมามาทุกคนกินข้าวน้ำเดียว
เขาไม่กินแล้ว
กินน้ำหลัง
พี่เข้ากิน
อุ้ยแจ่ว
กระดาษก็ง่าย
ตอนใหญ่ขนาด
ชุ่มคอนี่กับพอเป็นย้ายเป็นข้าวตอนนอนเด้ขอเชื่อนอนเด้อ ตอนนอนเชื่อแล้วง่าย ตอนตอนได้
ขมลำลำ ตอนนี้ก็ค่อยก็กินอิ่มแล้วนะทุกคน สนิมเจ้าน่ะกินแล้วบ่
กินแล้วก็กินทางนั้น
เออท่านได้เยอะมือบ่
จังไร
เออค่อยเสียว่าอย่ามือค่อยมือก่อนเจ้าเด้อ ซื้อรออันเจ้าภาพกะ
เบมากรุ๊ปอยู่ได้
โอ้ใจตึงได้มาทองได้
บ้านหนึ่งก็ได้
ป้าแถวสี่ยังเพิ่นได้อิ่มใช่ปะนี่
กินเป็นกินว่ามันตุ้นกับตุ้นอย่างนี้
ข่อยว่าจะชนเจ้ามือว่าผมว่าท่านได้อิ่มอยู่
จาก พอเห็ดกินแล้วก็เป็นเนี่ย
ป้า
ไม่สุดาเอาไปนะเอาไปเอาลาบนี่ก่อนแล้วก็ลาบ
เป็นเลิศนั่งล่ำ หืมแซ่บบ่ ล่ำไรแล้วบ่ ล่ำไรนะยังอยู่แล้วซาด
ยายได้เฉพาะ
คือว่าเบกับมดลายแก๊สละ
จะได้พังบ่อยมัน
สงสัยควายในมือก็ได้ไปได้ฟังดอก
มึงไปเลย
ปลาทุกคนตอนนี้ก็คนก็เบาบางแน่แล้วได้เพราะว่า แต่ละคนก็คือจะกินอิ่มน้ำสำราญหมดแล้วแหละ บ่ทองเป็นเด้อเลอหมดตะแก๊สนะ
เริ่มเลยไม่ได้นับเลย เอาหมดเถอะเลิกก็กินกินจนมันมันอิ่มโตก็ยาก
คือสิอิ่มได้ละคนกับเบาบางแล้วเนาะ คอยกะ สิมาขอบ่ทองนะค่อยเมื่อก็เด้อบ่ทองเด้อ
ขอบใจหลายขอบใจหลาย
คอยก็ขอบใจคือเดียดแล้วก็ขอบใจอันทั้งผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็บ่ทองพร้อม
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอเอออันอยู่ดีมีแห้งบ่ทองกันแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ สุขภาพมันไก่แข็งแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อ มือกอดมานี่ ตอนนี้กาก้อยกามาฮอดเฮิรนแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเมื่อนี้น่ะ ไปกินเล้งอยู่เฮิรนบ่ทองหรือว่าไปตูดน้ำบ่ทองนะทุกคน เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะบ่ทองเพิ่นว่านะมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอัน เล้งทีมงานนะทุกคนกะขอให้เพิ่นอันอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แล้วก็ การเงินการงานก็เนาะเฮ็ดเวเฮ็ดงานพี่เลยก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนรวยแล้วก็รวยอีเด้อ ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กาขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมแล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอย แต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อมขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพอได้ไหมทุกคนบ๊ายบาย